สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้งโชลิน คลิปนี้ก็อยู่ในเกม Blue Archive นะครับ เหมือนเดิมในโหมด Raid Boss นั่นเอง แล้วก็สัปดาห์นี้เป็น Raid Boss ตัวใหม่นะครับ Kurokage นั่นเองนะ ก็เป็น Raid Boss เกราะม่วงตัวแรกนะครับ ส่วนรายละเอียดถ้าใครยังไม่ได้ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ก็เชิญไปดูได้นะครับ อธิบายไว้หมดแล้วเนาะอ่า ส่วนทีมในรอบนี้เนี่ยที่จะมานำเสนอเนี่ยไม่ได้เป็นหนึ่งทีมแบบที่คนอื่นเขาทำกัน หลายคลิปเขาก็ทำหนึ่งทีมให้ดูแล้วเนาะอ่าของผมก็มาช่วยในส่วนของคนที่ยังไม่ผ่านแล้วกันนะครับ เผื่อว่าบางตัวที่ไอเดียของคุณเคยปั้นเอาไว้ แล้วก็ไม่ได้นำมาใช้อาจจะได้นำมาใช้บ้างในรอบนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นทีมแบบไหนไปรับชมกัน สำหรับใครที่ยังไม่ผ่านระดับ INSANE นะครับ ทีมนี้อาจจะตอบโจทย์คุณอยู่นะอ่าด้วยความที่ว่าทีมหนึ่งทีมในระดับ INSANE เนี่ยเขาใช้ key หลัก สาม ตัว ก็คือมีคิเคียว มีโฮชิโนะชุดว่ายน้ำ มีฮานาโกะชุดว่ายน้ำอ่ะมี special อีกหนึ่งตัวก็คือฮิมารินะครับ อันนี้คือผมเซตค้างเอาไว้นะ คือที่เหมือนกับเล่น หนึ่ง ทีม ส่วนตัวที่เปลี่ยนจริงๆ ก็คือตัวของอาโกะเอาออก เพราะว่าผมจะใช้เป็นตัว heal ในฝั่ง special แล้วก็มีตัว striker ตัวอื่นเข้ามาทดแทนนะครับ นั่นก็คือเชลิโนเอามาช่วยเร่งค่า cost เพิ่มแทนนั่นเอง ซึ่งในจุดนี้เนี่ยถ้าเกิดยังเล่นในส่วนของอาโกะในฝั่ง special อยู่ ตัวเชลิโนก็อาจจะเปลี่ยนเป็นตัว heal ตัวอื่น อาจจะเป็นโคฮารุก็ได้ โคโคนะก็ได้นะครับ หรือจะเป็นลูมิก็ได้ถ้าใครปั้นเอาไว้นะ อ่า ก็ถือว่าตอบโจทย์ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตำแหน่งอาซึโกะที่เอาออกไปเนี่ย มันคือตำแหน่ง heal หมู่นั่นเอง แค่ว่าอาซึโกะเนี่ยมันเป็น heal หมู่ที่กว้างที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็เป็นตำแหน่งแท้ง มันเลย heal ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเราเอาตัว heal พวกนี้เนี่ยมาใช้แทนตัวอาซึโกะ มันก็จะช่วยได้ดีขึ้นนะครับ ลองเปลี่ยนกันดู ซึ่งถ้าหากใครไม่มีตัว heal ที่เป็น striker ตามที่ผมพูดเอาไว้ก็ใช้เป็นในส่วนของตัว special แบบที่ผมเล่นนะ ก็คือชิงเรออนเซนก็ได้ ตัวฮานาโกะร่างปกติก็ใช้ได้นะครับ แต่ต้องอัพเยอะพอสมควรนะ อายานิก็ใช้ได้นะครับ แต่ก็ต้องจัดสรรดีๆนะ เพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าเราเปลี่ยนตัว special เนี่ย damage เราหายไปเยอะมากจากการที่เราขาด buff อาโกะนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเซตเตรียมทีมสองไว้ด้วยนะ ซึ่งรอบนี้เนี่ยอันนี้คือทีมหนึ่งนะครับ ยังไงก็ต้องเล่นทีมสองอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวเราดูอีกทีหนึ่งในทีมสองนะครับ ส่วนทีมนี้เนี่ยวิธีเล่นก็คล้ายกันเลย คล้ายกับเล่นแบบหนึ่งทีมจบนะครับ เซตตัวของโฮชิโนะชุดว่ายน้ำให้เรียบร้อย จากนั้นก็สะสมคอร์ส พอคอร์สเพียงพอแล้วก็คือคอร์สสิบเนี่ยแหละ ค่อยใช้ตัวของคิเคียว เพราะว่า debuff จะได้อยู่ครบตอนที่ฮานาโกะยิง skill ใส่นั่นเองนะครับ จากนั้นก็ buff buff ให้เรียบร้อย เท่าที่ buff ได้นะ อ่า แล้วก็ใช้ฮานาโกะเคลียร์ตัวลูกน้อง แล้วก็ทำ damage บอสไปด้วยนะครับ แล้วก็วาง heal แล้วก็เล่นแบบนี้วนเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ อืม คอร์สมันจะวนพอดี เพราะว่าในรอบนี้เนี่ยผมใช้ชิมุเระเนาะ เล่นคู่กับชิริโน่ skill รองของชิริโน่มันก็เลยเพิ่มเร่งค่า cost ขึ้นไปอีกนะครับ ปัญหาหลักมันจะอยู่ที่ phase สองนะอ่า phase สองเราจะเน้นเอาตัวรอดนะครับ เพราะว่า ตัว damage เราเนี่ยทำไม่ทัน stun แน่ๆอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เริ่มมามี heal วาง heal ก่อนเสมอนะครับสำหรับทีมนี้ อืม จากนั้นก็ save ให้ได้นานที่สุด แล้วก็จ่ายตามลำดับเหมือนเดิมนะครับ ลดเกราะก่อนยิงเสมอ แล้วก็ buff ให้ฮานาโกะให้เรียบร้อยก่อนยิงเสมอด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมวน buff โฮชิโนะชุดว่ายน้ำด้วยนะ อ่าเพราะว่า buff ขาด ก็ damage หายเยอะพอสมควรนะครับ ส่วนตัวลูกน้องที่วิ่งเข้ามาเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าจะตายทั้งสองตัวด้านหน้าเนี่ยมันจะแชร์ damage กันเพราะว่าระยะมันอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ส่วน ulti เหมือนเดิม วาง heal เรื่อยๆ ก็หมดห่วงแล้วสำหรับ ulti ซึ่งตัวชิคุเระออนเซนเนี่ยผมสามดาวก็ใช้ได้แล้วนะอ่าใครมีก็เอามาลองใช้ดูนะครับ ส่วนตัว heal ตัวอื่นเนี่ยอาจจะ heal ไม่ดีเท่าชิคุเระออนเซนเพราะว่า อ่าอย่างฮานาโกะเนี่ยมัน heal นานไหมก็ไม่นะครับมัน heal แค่แปดวิแต่มัน heal ที อืมอาจจะช่วยได้นิดนึงนะครับแต่ก็ต้องวนเยอะหน่อยเพราะว่าคอร์สห้า อายาเนะ heal ครั้งเดียวแต่ heal หมู่แต่ก็เล็งยากเหมือนกันนะครับแต่ช่วยได้เยอะถ้าเกิดใครปั้นเยอะๆก็ถือว่าล้างหลอดขาวได้ง่ายมากนะอันนี้ก็อยู่ที่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับ ส่วนจังหวะไหนที่บอส stun แล้วก็อย่าลืมลดเกราะก่อนแล้วก็ buff ฮานาโกะให้เรียบร้อยแล้วก็ยิงไปประมาณนี้นะครับทำ damage สูงที่สุดเท่าที่ทำได้นะเพื่อที่ว่าทีมที่สองเนี่ยจะได้เล่นง่ายที่สุดนั่นเองนะครับ ทีมแรกก็จะมีประมาณนี้นะในการวนเล่น
手加減は言えない。全力でいくよ。余裕の結果ですね。夏はこうでないと。逃げないでください。もっとさあさあ、一杯どうぞ。百花繚乱の力、存分に味わうといい。夏はこうでないと。
ต่อมาเซตทีมที่สองกัน ก็เซตตามลำดับเลยตัว damage อันนี้ก็ยืมเพื่อนมานะครับฮานาโกะชุดว่ายน้ำ ตัว heal ในที่นี้ผมเอามาสองตัวเลยก็คือรุมิกับอายาเนะ ตัวของรุมิเนี่ยของผมปั้นไว้แค่สามดาวเท่านั้นไม่ได้อัพอะไรเพิ่มนอกจาก skill แล้วก็ของ item tier ประมาณนั้นนะครับ ส่วนอายาเนะเนี่ยสะสมมานานแล้วก็ปืนสามเป็นที่เรียบร้อย ก็ของมันก็จะแน่นกว่าตัวอื่นๆนิดนึง ซึ่งที่ผมเอารุมิไปด้วยเนี่ยเพราะว่าผมไม่ชัวร์ว่าอายาเนะเนี่ยจะใช้งานแล้วก็ work หรือเปล่า เอา heal ไปสองตัวคุ้มกว่านะครับเพราะว่าเลือดบอสมันก็เหลือไม่เยอะแล้ว ต่อไปตัวลดเกราะ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าจะใช้ตัวไหนนะครับ ในที่นี้เนี่ยผมใช้ตัวมิเนะเพราะว่ามิเนะเนี่ยสามารถใช้ skill อี เอ็กซ์ ย้ายตำแหน่งไปด้านหน้าได้ด้วย อ่าแล้วก็สามารถลดเกราะตัวเศษวิญญาณเนี่ยได้เยอะมาก เพราะว่าเศษวิญญาณเนี่ยมันเป็นขนาด medium นะครับ ส่วนตัวที่เหลือก็เอาเป็นตัว damage ฟ้ามาก็ได้นะครับ เป็นชิเซะก็ได้ เป็นตัว limited อย่างพวกคาริบันนี่ ตัวมุสกิปีใหม่อ่ะก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วน special ก็หาตัวที่ช่วยเร่งค่า cost เพิ่มก็จะง่ายขึ้น หรือจะเอาเป็น damage จ๋าเลยก็เอาอาโกะที่เราย้ายจากทีมหนึ่งออกไปมาใช้ทีมสองก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะ สำหรับทีมที่สองเนี่ยเริ่มมาแล้วเข้า phase สอง เพราะฉะนั้นเราต้องระวังเรื่องของการโดนข่มขวัญเป็นพิเศษนะครับ อ่าถ้าเกิดเลือดบอสเหลือเยอะมากๆ หรือเหลือเยอะเกินกว่าที่ ทีมสองเนี่ยจะเซตตอนต้นได้เนี่ยแนะนำว่าให้ set skill heal ไว้ทั้งสองอันเลยนะ อ่าเผื่อฉุกเฉินไว้ก่อนนะครับ แล้วดูที่โดนมันลดเยอะมาก เพราะฉะนั้น heal ไปนะครับ หลังจากที่ ตั้งตัวได้แล้ว ลดเกราะบอสอะไรให้เรียบร้อย อาจจะลดเกราะไม่ครบทุกอันก็ไม่เป็นไรนะ แต่สุดท้ายเนี่ยเราหวัง damage จากฮานาโกะได้สแปมเรื่อยๆ แค่นั้นก็เพียงพอนะครับ แต่พอดีว่ารอบนี้เนี่ยเลือดบอสมันเหลือน้อยใน phase สองมันก็เลยผ่านมา phase สามได้ง่ายๆ นั่นเองนะครับ พอเข้า phase สามเนี่ยบอสจะนิ่งไปพักใหญ่เลย แต่ดวงตามันยังเพิ่มข่มขวัญเรื่อยๆอยู่นะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมออกจาก phase สองแล้ว heal ก่อน นะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่เป็นปัญหาในอนาคตนั่นเอง หลังจากเคลียร์ตัวหลอดขาวอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยลดเกราะบอสอะไรเรียบร้อยก็วนทำ damage เรื่อยๆเหมือนเดิม เล่นเหมือนปกติเลยทีนี้ เล่นเหมือน phase แรก ทีนี้มันก็ง่ายแล้ว น่าจะผ่านได้ทุกคนแล้วทีนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้สำหรับตัว raid boss คุโรคังเงะระดับ insane นะครับ ใครที่มีคำถามหรือใครยังไม่ผ่านก็ลองคอมเมนต์ดู ถ้าช่วยได้เดี๋ยวผมจะช่วยนะครับ เพราะว่าบอสนี้เนี่ยค่อนข้างยาก เพราะว่าหลายคนเนี่ยประมาทกับบอสตัวนี้มากเลย เท่าที่ไปฟังมานะครับ
お腹空いちゃった？ありがとうございます。楽になりました。タイミングバッチリですね。楽になりましたね。
โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนช่องก็สามารถกดลิงก์สนับสนุนด้านล่างคลิปได้เลย ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย